สาย สายหลุดไปครับสายหลุดไป พอดีสายหลุดไปฮะ เดินอยู่มีคนมา ทัก แจ็คเข้ามาทันป่ะเนี่ย อืม แล้วตอนนี้เราต้องอยู่ในที่แจ้ง ตอนนี้ต้องอยู่ในที่แจ้งครับอยู่ในที่ลับไม่ได้ครับ
หมอตัวจริงหล่อกันในโทรทัศน์ก็เลย
โอ้กราบขอบพระคุณครับ
เพราะว่าเวลาเราออกโทรทัศน์มันเดินเนาะ
ครับโซเมื่อพอดีผมหลายอดนอนมาสามวันนะครับ
โอ้นี่ผม
ไปไปอเมริกาหนึ่งวันอยู่บนเรืออีกวันหนึ่งเรื่องวันรุ่งขึ้นก็กลับครับผม
ว่า ผมไม่ธุรกิจกับ partner อยู่ที่ ชิคาโกเขาอยู่วิสคอนซินผมยังไม่เคยไปเลยคุณหมอใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เบื่อเครื่องบินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ไหวอ่ะ
ใช่แต่ผมต้องผมต้องทนนะฮะ
โอ้คุณหมอยอดเลย
ครับจะมีเรื่องอื่นๆอีกครับไม่เป็นไรครับเรา เราต้องสู้ครับเพื่อความยุติธรรมเพื่อไม่งั้นระบบประเทศเรา มันจะมันจะล่มสลาย
นี่แหละผมที่ คุณหมอเพิ่งไปรับมากลับมาเที่ยงคืนใช่ไหมใส่เสื้อแตงโม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ เอฟ ซี ตัวจริงไหม
ขอบพระคุณครับ แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้าท่านนะแต่มีแต่เสียงไม่เป็นไรนะผมกำลังไลฟ์อยู่
อ๋อไม่ซีเรียสผม ผมไงก็ได้ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราไม่มีอะไรเงี้ยอ๋อ
ครับ ครับไม่ได้มีเราไม่ได้มีแผลเราไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่แล้ว
แต่แต่แต่ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ไม่หน้าไม่เห็นพอดีผมนะ
อ๋อคุณหมอกำลังไลฟ์เรื่องอะไรอยู่ฮะ
อ่าก็พูดถึงเรื่องนี้ครับพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ครับ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์
อันนี้ผมถามสั้นๆนะคุณหมอแบบแบบลบล้านเลย
ครับ ครับ
คดีนี้มีแน่นอนเรื่องงานแน่นอน
เรื่องอะไรนะฮะ
คดีเนี้ย
ฆาตกรรม
เออดูครับ
อ่ะไม่เป็นไรคือเอางี้ดีกว่า
บังเอิญนะพอดีผมก็มองที่
ห้า ห้าห้าคนอ่ะอาจจะไม่ได้ทำอ่ะแต่ปกปิดไงไม่บอกไม่ยอมบอกว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แต่ตัวนี้นี่
ก็ต้องไม่รู้แหละ
ถึงถึงสวคนนั้นไหมแต่ไอ้ ก็ก็
อ๋อ
ผมว่าผมเดานะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอยากติดคุกแทนก็ไม่ได้มันมันไม่ได้มีแค่ห้าคนหรอกเดี๋ยวก็จะมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มีอะไรเยอะถ้า ถ้ามีคนรักเขาถึงขนาดยอมติดคุกแทนอันนี้ก็เขาก็ก็ไม่ถึงนะฮะ แต่ถ้า มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่ง
แต่น่าเกลียดมากมันมันมันผมเห็นด้วยนะเพราะว่ามันน่าเกลียดอ่ะ
ครับ
มัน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 
ใช่คืออะไรกันขนาดเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาบอกเขาว่าเขาไม่ได้เข้า นะแล้วจะมาให้
แล้วที่สำคัญไปใส่ร้ายข้างบนเบื้องบนอะไรเบื้องบนด้วยอะไรก็น่าเกลียดมากแล้วก็
ตกเรือให้ได้ ใช่ใช่ใช่เบื้องบนก็ไม่รู้เรื่องอืม
มัน คุณเอาอย่างเงี้ยผมพูดตรงๆนะแค่ระดับสวหรือไงไม่รู้ใหญ่กว่านั้นนะ
ครับ
ผมถามแค่สนามจ้ะมีใหญ่กว่านี้ไหม
มันมันเป็น คือไงมันเป็นพวกกันอ่ะ
อ่า
อ่า มันคล้ายๆว่าพอถึงเวลามันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีพวกพนันอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องพวกพนันเนี่ยเป็นจริงเงินก็ต้องถึงทุก ทุกกลุ่ม มันก็ต้องช่วยกันกลุ่มนี้ก็ต้องช่วยกันกลุ่มนี้ช่วยกันในตอนแรกเรา
โอ้กลายเป็น
เราก็ไม่รู้กลุ่มไหน เขาก็ต้องช่วยกันแต่ในที่สุดแล้วเดี๋ยวที่สุด ผมผมถือว่า
หมอเอฟ
โอ้สวัสดีครับผมมีเด็กมีเด็กอะไรขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ
ซี เยอะนะเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี
ขอบพระคุณมากครับได้ยินเสียง
คุณหมอต้องอยู่ที่แจ้งนะ
แต่แต่ไม่แต่ไม่เห็นหน้าครับไม่เห็นเห็นหน้าผมคนเดียวมีแต่เสียงเข้ามาไม่เป็นไรครับกราบขอบพระคุณนะคุณคนนะครับ
อืมได้ได้เอาไม่รบกวนแล้วคุณหมอเดี๋ยวจะทักอะไรเข้าไป
ขอบพระคุณครับ ครับครับเราไม่ยอมฮะมันเป็นเรื่องของความยุติธรรมของประเทศมันมันมันจะถ้าอย่างนี้แล้วมันล่มสลายหมดถ้าเราปล่อยให้พวก คนนี้ทำนะ
ใช่
คุณมาเล่นกันแบบนี้เฮ้ยจะมา
เอ้าคุณมีเงินแล้วคุณทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่
เออทำคุณถ้าคนจนล่ะ คุณบอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอตรวจยาไม่ยอมตรวจ ทีประชาชนคนอื่นแม่งคุณยัดข้อหาเขาได้ แต่ทำไมคนมีตังค์คุณไปเกรงใจก็ทำไม
ผมนักธุรกิจนะโอ้ ทำอะไรนะโอ้ย ถูกต้องทุกอย่างนี่โคตรบ้าช้าเลย จะโอนเงินแบงก์ก็ตรวจอะไรก็ตรวจไอ้นี่ก็ตรวจทำอะไรก็ตรวจไอ้ทีพวกนี้มันอยู่หน้าแบบโอ้โห
เฮ้ย เออ
เว็บพนันนี่ตอนนี้มันเยอะมากเลยคุณหมอ
ใช่แล้วพอเฮ้ยพอตำรวจเขาอะเขา แอล จี บี ที เขาจะหอมกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันเรื่องเครื่องแบบ แต่คุณแต่งเครื่องแบบคุณไปถ่ายรูปกับคนชั่วอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณ
เนี่ยที่คุณหมอ
มันมันไม่ทำให้เครื่องแบบคุณแปดเปื้อนเหรอ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันโยงกับพวกกลุ่มเว็บพนันมาอยู่ไอ้กลุ่มนี้
โยงครับแต่ว่าแต่ว่าโอเคคนที่เป็น จ่ายมือใหญ่เขาก็ไปพักผ่อนในเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปละแต่ลูกน้องลูกน้องอะไรเขาก็มีอยู่แต่เขาก็เริ่มนั่น คือมันมีหลายเว็บอ่ะแต่แต่คนนั้นอ่ะเขาเป็นคนคอยเคลียร์หมดก็นั่นอ่ะก็ที่มีรุ่นสังฆราชบิณฑบาตคนหนึ่งเอ่อต้องมา ออกลาออกอะไรไปประมาณนี้ก็เพราะไปพัวพงพัวพันเนี่ยที่เราได้ข่าวไงไปกินไวน์กันพาตู้ห่าวไปด้วยอะไรด้วย
โอ้โห
อืม
สุดท้ายมันเชื่อมไปหมดเลยนะ
จ้า อ่ารุ่นสังฆราชบิณฑบาตก็ไปเช็คดูมีใครบ้างอยู่ในรุ่นนี้ อ่าแต่ว่ารุ่นสังฆราชบิณฑบาตเขาก็ต่อมาอีกรุ่นหนึ่งอ่า รุ่นพี่เขาอ่ะรุ่นพี่รุ่นน้องทีมก็ช่วยกันอะไรกันอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ทำผิดหรอกเนาะแต่ปกป้องคนผิดไง
อ่า
เพราะว่าความเป็นพวก
บิดเบือนน่ะบิดเบือนหมดเลย
อ่าเป็นพวกกันเห็นกันช่วยกันอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้มันยิ่งกับอากาธาคริสตี้ด้วยเนี่ย
อ่าคือ
หนักกว่าด้วยนี่เขียนเป็น story ได้เลยอ่ะ
คือระบบเนี้ยมันมันมันไม่ได้ฮะแล้วเราจะมาให้เราเชื่อว่าเฮ้ยฉี่ท้ายเรือ ตกโดนใบพัด อันนี้มัน
ผมเห็น สามปีแล้วผมเห็นก็มันก็แปลก
มันก็ไม่คือถ้า แมนแมนไปแล้วพูดตรงๆอ่ะอย่างกรณีปื๊ดเนี่ยผมยังโอเคนะเออมีการโดนยิงแต่ว่าคนชื่อปื๊ดหนีไปโอเค อ่ะคือไม่ให้คุณไปเล่นกัน
ของกรณีปืนใช่ไหมฮะ
อ่าอันนั้นยังโอเคเรารู้ว่าเขา
ไอ้ที่อะไรนะอะไร twenty อะไรผมก็พูด
อ่า อ่าอ่าอ๋อทันทัน
เพราะว่าทันแล้วว่าเขาก็บอกว่า
อ่าแต่อันนั้นโอเคเขาก็ยังไม่บิด มันก็เป็นการยิงก็ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นล้มแล้ว ปืนกระโดดไอ้ไอ้อย่างนั้นโอเคมันคือถ้าคุณบิดจากฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุนี้เรารับไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณบิดจากฆาตกรรมเป็นคนอื่นทำแทนแล้วคุณยอมกันคุณยอมติดคุกแทน แล้วคุณไปเคลียร์กับ ลูกอ่าอ่าอะไรตัว เมียผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตก็โอเคคุณคุณคุณยอมเอง นั่นเองอะไรก็ได้แต่เนี้ยคุณจะมาบิดหมดทั้งระบบเนี่ย เฮ้ยเราเรายอมไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม
งั้นสู้ๆแล้วกัน
คือ
เอาใจช่วย
ผมแบบมาถึงขั้นนี้แล้วผม
แล้วโทษนะคุณหมอไม่ไม่ต้องมีพวกเอ่อ security เลยเหรอ
อะไรนะ
คุณหมอไม่ต้องมีการ์ดเลย
มี
ต้องมีนะ
พระสยามเทวาธิราช
อุ้ย แต่คุณหมอเป็นละเป็นเป็นตำรวจเป็นทหารนี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
คือ คือ คุณจะปล่อยให้ ผมยอมไม่ได้
อ่าเข้าใจครับ ต้องยกเลย
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไลฟ์หยุดไลฟ์วันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมแบบว่าผม
เอฟ
คือคือผมตัวผมเองอ่ะผมก็มี รุ่นมีอะไรเรียนวทบก็มีรุ่นเหมือนกันก็ไปเช็คดูว่ารุ่นห้าเก้านี่ใครอยู่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
ถึงยังไงอ่ะผมผมก็ไม่เคย เอ่อกวนเพื่อนนะแต่ผมคิดว่าถ้าผมเป็นอะไรไปเพื่อนผมก็คง ไม่ยอมอ่ะใช่ไหม ทหารคนอื่นๆที่เขา
ใช่
ที่เขารักความยุติธรรมเขาก็มีเยอะนี่เขาก็หลังมงหลังไมค์แบบไอ้นั่นผมนะเพื่อนผมอื่นก็ไม่กลัวแต่ว่ามันไม่ได้แล้วมาถึงจุดนี้ทำไมอ่ะ
ครับ
ประเทศผมอ่ะ ต้องกลัวมันด้วยเหรอ
แต่จะมีคนอย่างคุณหมอสักกี่คนล่ะ
มีมีเยอะฮะ
มีเยอะแต่ไม่ได้หรอก
ไม่กลัวแล้วตอนนี้ มันจะมาจะดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด มันจะมาจากที่ไหนที่ไหนมันจะมีพลังอะไรก็ให้มันรู้ไป
โอ้คุณหมอ สู้ๆแล้วกัน
ครับกราบ
ขอบคุณมากครับเอาใจช่วย
ผมพ่อก่อนครับสวัสดี